มีข่าวด่วนค่ะ
มีขี้หมาไม่ขี้ใส่หน้าผู้ชายคนนี้ตาย
โอ้ข่าวข่าวดีมากค่ะ วันนี้นะคะ เราอะคะได้ทำเมนู น้ำผักค่ะ ผสมน้ำมะนาวผสมสับปะรดผสมแอปเปิลค่ะ นี่ค่ะ เรามาลองชิมกันเลยนะคะ แล้วก็กินดีด้วยนะคะ
นี่ วันนี้เราได้แก้วลักเชอรี่
เป็นไงรสชาติเป็นไง อยากบอกอะไรท่านผู้ชม
ได้หมอนด้วยนะคะ ได้หมอนด้วยนี่นี่นะ
บอกอะไรท่านผู้ชม น้ำอะไร
มีอันนี้ด้วยดมสิคะดม
อ่าดม
อันนี้เป็นกล้องดมได้ อันนี้เป็นกล้องดมหอมนะ อืมกลิ่นกลิ่นเหมือนกีวีเลยค่ะ
โอเค
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย